ฮอดแม่ใหญ่เงาเรียบร้อยแล้วกระปู
อืม กินกระปูเด้อวะ มันจะตายแล้วนะมันหนีกัน
อืม เราขุดได้นี่แล้วว่ามันดินทรายแล้ววะ
อืม กินใจคิดง่าย
อืม
มันบ่เลิก ขุดเบิ้งบ้านจะเฮานะ
อืม
อืมตายแรงของเรา
เรียบร้อยแล้วนั่นบ่ วะ
อืม
อืมอืมอืม มันกัดกันมันคบกัน
อืม
อืม นี่ก็มันสิเสร็จแล้ว
อืม
ตัวแม่ตัวนี้
อืมอืมตายแล้วนะ
เห็นบ่ มันมันกัดกัน
อืม
มันหนีบกันมึง
เออ
มันหนีบกันเป็นพวงอยู่นะ
นั่นนั่นคนโอ้ ลุกเลย
เราดองน้ำปลาไว้กระปุกหนึ่งแล้วอะ
อืม
บ่ได้ใส่น้ำกระเทียมตอนน่ะว่าไอ้เปิงใส่น้ำกระเทียมแล้วมันเน่าว่ะถ้าใส่แต่น้ำปลาไว้น่ะมัน
ใส่น้ำปลา
มันอยู่ได้เฮิง
คนดองน้ำปลา ใส่กระเทียมมันก็
มันสิออกได้อยู่บ่นี่
ฮะ
มันออกได้อยู่บ่
บ่ไม่ออกเนาะเอายังจิก อืมของไอ้นั่นพัดไป ไปหามาตายแล้ว
โอ้ของไผ
ของไอ้นี่
อืม
มันไปจับปลา
จับปลา
ไปตาย
บ้านไอ้อุ่นคือสิหลายเนาะ
อืม
ปูเนาะ
หลายเด้อ อืมใครจะไปขุดก็แม่นั่นคนสงสาร เออเอาขันอยู่ต่อมันยิงคนไปถอดบ่บางหนึ่งคือบ่เอาตัวนี้ไปนั่งก็
ระวังมื้ออื่นมื้ออื่นเฮ็ดกิน
ตายแล้ว
มาให้แม่ใหญ่แกงเพิ่นว่า
บ่พอมันคัดบ่
โอ้เอาไป กินซื่อๆละมั้งกินตอนนี้ว่าบ่ทันดองค่ะ
มันจะมีไปให้มันตาย
อืม
มันจะทอดบ่
จักเด้ ตอนนี้นะ เขาทอดกินก่อนอันนี้
เอาอีกหน่อยนึง
ทอดแล้วแม่ อืม นี่ทอดกินแล้วพรุ่งนี้อันนั้นยายแกง เนื้อแบบเต็มเต็มเลยทุกคน เอา ตาข้าจะเบิ่งปู เหลืองเหลืองกรอบกรอบกำลังดีทุกคน
เอาใส่เครื่อง
อืม
เอาออกมาก่อน
อืม กลิ่นหอมแล้ว พันกินข้าวดียังอย่างอ่ะ พอแล้ว อุ่นยังอีกบ่ยายบ่อุ่นแล้วเนาะ บ่อุ่นแล้วเนาะ
เอ็นต่อกันลง
เรียบร้อย
คุณพ่ออยู่นั่น เป็นมือเป็นออก
น่ากินไหมทุกคน อืมเสร็จเรียบร้อย หอมๆกรอบๆช่วงนี้ปูมันๆเนาะแม่เนาะ ปูมัน นี่ พ่อรัดจังเจริญอาหารเพราะว่ารัดจัง หน้าบวมแพ้เบียร์มันมีของอร่อยกินแบบนี้นี่เองเนาะ
ผู้ใด ผู้ใดรับผิดชอบเลยแผ่เบียร์เลยตอนนี้
ชิม คิดหอดไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อวดเรามากินอันนี้
ไปส่งของบ่ได้เนาะบ่สะดวก
ไปส่งหมอได้เนาะ ถ้าเจ้า ยังมาบ่ได้ว่าสันช่วงเนี่ย ลมมันแห้ง
ที่มองบ้านนั่นก็อะไร
อืมอร่อยจังเลยมาเด้อทุกคน
อืมก็จ้ะ
เมนู วันนี้
แต่บ้านก็อยู่ไทย
ก็จะมี อ่า ดักแด้
ไป
แล้วก็อีปู อันนี้อาหารให้ยายกิน
ได้ตัวเลี้ยง
อันนี้เขากินอันนี้ แล้วก็มี แกง แล้วก็มีแกงเขียวหวานอีกเนาะ อู้อันนี้นะ
จะกินตั๊กแตนทอด
อ้วนอ้วน อร่อยจังเลยอืม
พ่อยายไปใส่
ดูหนัง แกงเขียวหวาน
ตัดจัง
อืม
แพ้อาหารรุนแรงพี่น้องเอ้ย
แพ้อาหารละจังนะ เลยท้องบวม หน้าบวม
เอาเด้อชิมก่อน
อือหือ
อืมแซ่บ
แซ่บเนาะแม่เนาะ
แม่จังกัน
คันสุกแล้วแม่นแก้วเนี่ย
แล้วก็ใส่อย่างเงี้ย
ยายบอกว่าสุกแล้วละแซ่บคันบ่ทันสุกละเซยอยู่ <laughs> ไปเรียกตาปะไปเรียกตามากินข้าวปะ
ชิม
มันดูฮะเห็นมันเป็นออดแล้วหนึ่ง
อืม
สองเลย
เอาจังผักขาวด้วยพี่น้อง
มาเบิ่งแล้วแม่นบ่
อืม
พ่อใหญ่ทากินข้าว
สองแล้วเขาก็คืน
พวมครัวเนาะพี่น้องไอ้หัว เอ้า ก็ถือถ้วยมาใบเดียว
บวมแห้งบ่พี่น้อง
บวมมาก
กินดีอยู่แซ่บอยู่น้ำพอน้ำแม่
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เฮ็ดกับข้าวแซ่บหลาย ละจังบวมเลย บวมมาก
ขนาดบ่ได้กินหมูกระทะด้วยนี่
บ่ทันกินหมูกระทะอยู่บวมขาละ
อยากกินอยู่เด้อนี่ตอนไปเนี่ยเนาะ
อยากกินคือกันบ่
เฮ็ดกินอยู่หน้าบ้านเนาะ
ทางเขา
อืม ข้าวอ่ะพี่
กระปูน้อยเด้อ
ยังไงวะ
เอาปะไปเอา
มันอะมัน สูๆมาก
อืม
ที่แบบผ่อนมา
ครับ ซิมไปนำแทบแทบลมข้างนอกลมเย็นเย็นมึงเลย
ให้กินน้ำจิ้มปะ
สังเกตมึง ไม่หนูไม่เอาแล้ว
ก็ต้องคัดเอาเลย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวแลงนำกันเด้อทุกคน
มามา ตั้งการทานกัน
อืม
เออทางบ้านมาดู
มันโดยได้น้ำไหม
โน่
สนั่งบายมาบ่
ไอ้มันเลยฟ้า
เออพรุ่งนี้ก็ได้
มาเด้อทุกคนแซ่บๆนำกันเนาะยามแลงเนาะ เมนูอาหารเย็นมื้อนี้เนาะ
เอาสิบายเอา
พี่ทำแจ่วเนี่ย
เจ้ายัง
แจ่วมากินกับอันนี้ แจ่วพริกผงธรรมดา
เจ้าพี่โทมก่อนไหม ฮะ
เยอะถึง ลูกที่ผม
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
เออเอาหลายๆมาพอแล้ว
<laughs> สิไปสิมาเบิดจำได้เนาะแม่ นี่ซื้อมาสามถุงละห้าสิบหกสิบแต่ว่า
เจ็บปัญญาตามแล้ว
ได้เยอะอยู่เนาะ
ขึ้นเวทีบนนอแล้ววะ
มามากินกินข้าวแล้วก่อนอย่างสิไป ขึ้นเวทีก่อนพี่น้อง
เออเดี๋ยวก่อยพี่ก่อนเพื่อไปนอนแป๊บนึง
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะฝากไว้สำนี้ก่อนเนาะ มีคนอยากเบิกหมอลำซิ่งว่าสันมาหึงรัดจังแล้ว ขึ้นห้านหมอลำให้เบิกแน่ว่ะสันเด้อยากทักทายรัดจังเนาะ เดี๋ยวเฮากะสิกินข้าวแล้วซะก่อนเนาะ อาบน้ำเตรียมตัวก่อนมื้อนี้นะ หนาว
หนาวเด้อพี่น้องเด้อ
รู้สึกหนาว
บ่ต้องรู้สึกเลยล่ะหนาวเลย
กะสิเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนยังสิขึ้นไปนั่งไลฟ์สดเนาะแล้วกะ
แช่ตู้เย็นนี่
สิบ่ได้ลงมาอาบน้ำตอนดึก
ไป
เราตรงนี้เนาะ
อีกเนาะ เพราะว่าอากาศเย็น ถึกใจขนาด ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วจังบ๊ายบายแม่บ๊ายบายแม่
ไปค่ะ
บ๊ายบาย
คอยพี่ก่อน
ไปกันพี่น้องกินขอตัวกินข้าวก่อนแล้วก็จะขึ้น ไปเตรียมตัวขึ้นหานหมอลำกันเนาะไปเลยเด้อทุกคน บ๊ายบาย